สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายสุภชัยสุขพัฒน์ม ห้าทับสิบเลขที่หนึ่ง
ดิฉันนางสาวกรยมลเผ่าบริบูรณ์ม ห้าทับสิบเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
วันนี้พวกเราก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการพูดอธิบายเกี่ยวกับศิลปินและบทเพลงที่ห้องเราได้รับเลือกมอบหมายมานะครับ
เห็นขันหมากเขาแห่มา
เจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน
ไปห่างกัน
ขอพรให้ดังอีกที
คอยรอ
มาพักอยู่ลพบุรี
รักจางเขียวจนปน เลยเลิกเป่าคาถา